มื้อที่สาม
กินทำไมตำแล้ว
อ๋อโอเค
ข้าวปุ้นลงไปเลยทีไรแต่ข้าวปุ้นไหมขนมจีนน่ะ
มันก็ อย่าบอกว่าเอาหอมมากินกับอันนี้
หูบ่
อย่างนี้
มันก็แซ่บได้ล่ะหอมไหม
ไอ้ อิหยังวะ
มึงบ่ดอก
มึงบ่ต้อง
หมูทอดนี่ยังอันนี้แซ่บอันนี้
มึงบ่ต้องไปกินไอ้
ผัดผัดผัดปลาป๋องเนี่ย
ฝีมือมี
นี่ผัดปลาป๋อง
มี
ฝีมือเจ้ากินอะไรกินได้วะ
มีพี่ มีพินดอกนี่กิน
ผัดปลาป๋องใส่ขิง
ฝีมือน่ะแต่ก่อนก็ได้
เออ
<laughs> แซ่บคือกัน
แซ่บเพราะเขาตำอีก
ส้มมะกอก
ไหวเหรอ
น่ะ
เออข้าวปุ้นลงไปเลย
ยิ่งข่อยยิ่งหอกแซ่บเลย
Okay.
ยิ่งข่อย
เนี่ยอันนี้
กูหัวจะได้กินกับมึงอะล่ะ
แซ่บเลย เดี๋ยวสิติดใจนะมึงไอ้ผัดปลาป๋องกู
ข้าแต่ไปเฮ็ด
ข่อยอาบน้ำแล้วเออ
แนวบ่คืออยู่
เนี่ย
ถ้าข่อยว่าข่อยว่าอาบน้ำข่อยบ่กินเลย
มันจะเลี่ยในปากนะเว้ยผัดปลาป๋องอ่ะ
ข่อยอาบน้ำ
แต่เสียอย่างเดียวไอ้ผักบ่มี
มามุ่น
เออ
บอกว่าไปเก็บเอาผัก
มันได้กินข้าวกับทั่วกันเลยตัว
บักทั่วมันบ่แม่นผักไหม
โอ้ย กินกินกลับได้
ให้เกียรติบักบักบักทั่วแม่นผักบ่
อือฮึ
กินกลับได้ก็ตาละ
มันบ่แม่นผักบักทั่ว
ผักกระเฉดมันก็มีความนะฮะ
อันนี้ทอดปลาแดก
มันไม่กระเพียนะผักกระเฉด
ฮะเพียก็ยำแม่งเลยเป็นหยังเพีย
ผักกระเฉดไม่กระเพีย
อิหยัง
ปลาแดก
ปลาแดก
ปลาแดกปลาทับทิม
ของมึงเหรอ
โอ้ยปลาแดกปลาร้านั่นล่ะ
อันนี้ว่า
สื่อสารว่าเนาะ
ปลาไหมไหมเมื่อไหร่
ชูรสได้กิด
น้องสาวต้องหายตัวปลาไหม
เป็นตอนเป็นตอนอยู่ เป็นก้อนอีหลีนั่น
โอ้
มันละมันแซ่บ มีชูรสมันบ่แซ่บหรอก
อืม ยอด
อันนั้นหมูนั่นน่ะปลาเข็งแซ่บๆเด้อเฮ้ยปลาหมอ
อืม
ปลาเข็ง
ยอด
ปลาเข็งไหมเอามากินหน่อยเฮ้ยปลาเข็ง
ขายมันนั่น
มันมันมันมืด
ขาย
ลง YouTube บ่น่ะ
ต้องยูทูบ
มันมืดฮะ
ทาง YouTube บ่น่ะ
แซ่บด้วยฟัน
ถ่ายไว้
เออทอดนะแซ่บด้วย
ฮะ แซ่บ
อิหยังปลาปลาเข็งอะแซ่บเด้อมันมันมันบ่ตุได้กินของของของ ปลาไหม ปลาเข็ง รู้จักปลาเข็งบ่
มันจะปลาหมอปะ
บ่บ่ฮู้ปลาหมอ
ปลาหมอเป็นไง
ไปเห็นเหรอ
อ๋อโอ้โหย ว่าบาปมันหลาย
บอก
อืมรีวิวหน่อยอ่ะ
ไอ้นี่ก็ผัดปลาป๋องแม่นบ่
Okay.
เป็นไง
ยอด
ผัดผัดภาษาอิหยังก่อนเขาเอิ้นอิหยังขิงบ่
น่าจะแบบ ขมิ้น
ใส่ขมิ้นขมิ้นสดขมิ้นสด
ขมิ้นมายัง ขมิ้นเขาเอิ้นได้ขิงเว้ย
เออ
เอิ้นบ่ค่อยถูก บ่คือกันบ่ขิงกับขมิ้น
อืม บอกเลย
แม่นบ่
เออ
กินเอาต้มใส่กินน้ำมันเป็นเวลาเป็นไหว
บ่ บ่ เผ็ดบ่ไอ้ตำบักหุ่งไอ้กัน
อืม ว่าไม่กลัวมั้งคิดว่าแต่ว่าไม่ต้องกิน
เมื่อวานกินแล้วแล้วว่าไอ้ตีนถีบมันตำอยู่ <laughs> มันเผ็ดนะบอกว่าตำจะตำเผ็ดตำเผ็ดมันเผ็ดแห้ง
เพชรเพชรที่หลัง
เออ
แต่อันนี้มันเนี่ยว่าท่านหูจะข้าวอ่ะ
อันนี้บ่ใครเผ็ดดอกเบิ่งทรง
ใส่แค่ห้าเม็ดบางทีแห้งสามเม็ดบางทีบิดสวนสองเม็ด
โอ้โอ้
มันแดงมาเก็บเพื่อ
อันจังหวะ
หลายอย่างเอาหมูทอดคือบ่กินล่ะซื้อมาล่ะ
กินเนาะ
เออนุ่งไหมกันแม่งศพศพยาวครับนุ่งเลย
อืมในปากในตานะ
ยอด
นี่หรอ
มีหยังมันบ่สุดยอด <laughs> แซ่บเบิดล่ะ
ให้เราตำไก่เหลืองเนาะ
ตำไก่ว่าน
เห็นหน้าเมื่อกี้มันเต่าโอ้คนนี้ยืนพอตำไก่มันตลอดเลย
มันไปได้สูตรมาแต่สายเก็บ
หืม
เพื่อให้พังตำ
กินบ่
เขาเนี่ย
กินบ่หั่นตำไก่
ก็ยังคือกูดไม่ทำเขา
มันมากราบ
นี่พิสูจน์ดีบ่เย
คือเอา
เรื่องตอนเห็นบางทีหรอครับว่าเหมือน
ให้ซิมปลาป๋องได้แปะผัดปลาป๋องนะ
โอเค
อือหือ
กิน
ไม่เผ็ดป่ะนะ
บ่เผ็ดซิมมึง
ไม่ค่อยเผ็ดเนี่ยเหมือนกัน
บ่บ่เผ็ดต่อตำหุ่งเจ้าดอก
ตำตำผมตำเผ็ดกว่า
เออ
อื้อหือกินมาสองคำแล้วไม่ค่อยเผ็ด
ลองเบิ่ง
ยอด
ลองเบิ่ง
บอกให้ไปใส่สูงเบอร์นะ
อืมอยู่ในห้องเล่นเกม
เห็นเกม เห็นออนเกมอยู่ครับ
ติดเกม
ฮาวิ
อืม
ตำหุ่งใส่บักกอกนัวเด้
ใส่สองหน่วย
เห็นบ่ นัวบักกอก
ตัวของหน้านิดเดียวมันสูงแล้ว
เฮ้ยเจ้าก็บ่กินมาปลาปลาบังนะ
มีข้าวปุ้นพร้อม
แซ่บเลย
มันหลายอย่างเนาะจักสิเลือกกินหยังเว้ยทั้งหมูทั้งปลาปลาแดกปลาร้าแหมตำบักหุ่งบัดใส่บักกอกกินหยังบัด
กูกินอยู่ กินมะเขือเทศป่ะ
อืมบ่บ่มักกินสีสัน
ไอ้กิด
อืม
กินบ่มักกิน เป็นสีสัน
ใส่ให้มัน
สีสันชวนชวนกิน
เผ็ดเลยเฮ้ย
เป็นจั่งใดไอ้เกดมันออกส้มๆบ่
เผ็ดเลยฝันอืม
ออกส้มส้มส้ม
แซ่บ
ตัวมะกอก
บักกอกมันแซ่บเด้
ตัวมะกอกกับตัวมะนาว
บ่ บ่สมบ่หยังบ่แซ่บอย่างเดียวเลย
บ่ไอ้ส้มบักนาวส้มบักนาวบ่บ่แซ่บคือส้มบักกอก
โอ้แต่ละเดียวเออ
ไม่สนไผหรอก
คือหมักมาหมักแต่เขาหมักคนกลางแต่นั่งเดียวอ๋อ
จำลงไปแบบ
อืม
ถ้ามีกับปูนี่ดีนะ
แต่ไม่ไม่ปูนะอืม
ปูก็บ่มีแล้ว
อันแม่ม่อนกับเมียบ้านบ่ได้
อืม
ปูมันจะหนูแซ่บ
หลายอย่าง เอาปลาแดกไอ้
อืม
เป็นไหนแต่ก็บ่กินแซ่บไปเลยปลาแดกปลาแดก
กิน กิน
ปลาแดกปลาทับทิม อืม ผัดปลาป๋อง
ใส่ขมิ้น
ใส่ขใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้นย่างดีพระเยซูคนแล้ว
เป็นรสนี่นะโป๊บ่มักเลย
เอาเนื้อมันก่อน
มันหวาน
นี่หยัง
อืม
ผมก็กินแล้วหวานหวาน
ใส่ใส่น้ำตาล
บ่หวานเด้ หวานอยู่บ่
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง
บ่มักนะ
เพราะมัน มันนี่
บ้า
มันออกเปรี้ยวแน่อยู่
มันหวานตรงแซ่บ
เปรี้ยว
เออ
เปรี้ยวหวาน
มันมันบ่หวานเนี่ย
คันเป็นพวกกับข้าวหวานหวาน บ่บ่ค่อยมักกิน
เป็นตำบักหุ่งมัก
คันคัน คันเป็นหวานหวานไปเลยจั่งซี้เออโอเค
ถ้าเป็นตำบักหุ่งหวานนี่มัก
เอามันก็บ่ได้เอาน้ำตาลส่งใส่ทางพุ่น
ว้าว
คิด เอาน้ำตาลลงไปทางมันก็ได้เด้อ
บ่หมายถึงแม่มันหวาน
บ่คันมักหวาน
ไม่หวานยังพอดี
อืม
คือคือแบบว่ากินบ่ได้หวาน
คันเป็นหวาน กินอยู่คันเป็นหวานหวานเลย
แต่ก่อน
รสชาติที่เจ้าซื้อมา
แต่ก่อนข้อยมากินหวานน่ะนะ แม้กินไปกินมาคือจังจะว่าตีห้านะกิน
เออ
เออกินบ่ได้อีหลีกับข้าว
อืมรสชาติที่เจ้าซื้อมากกว่ามัก น้ำมันน่ะมักเลยควรมักเลย
อันนี้อันนี้เข้มกว่าตัวหน่อยเลยกัน
นะ
ตัวหน่อยแซ่บกว่า
ก็ใส่ชูรสหลายๆติล่ะใส่เป็นห่อเป็นถุงบ่เป็นบ่
โดนบ่
อ๋ออันต้นหน่อยห้องหลาดขึ้นรถหรือเปล่า
บ่อันนี้น่าก็ห้วย
อัน อ๋อ
บ่โดนห้วย
ของเพิ่ม
ลาบปลากระป๋องมันแซ่บเลยครับ
แต่ว่าอืมห้ำมันหลายกว่าตัวหน่อยอะ
เคยกินมั้ย
น้ำเหนียงเขาใส่ข้าวคั่ว
ตัวหน่อย
หืม
พอปะ
ลาบปลากระป๋องไหม
ตัวประว่านฝางมามันบ่ค่อยมีห้ำ
ลาบปลากระป๋อง
อืม
ตัวนี้ห้ำหลายอะ
เคยปะ
ห้ำห้วย
อืมแม่ของเฮ็ด
ลาบปลากระป๋อง
แซ่บเลย พี่ยังแบบ
ลาบคือลาบงัวนี่แหละ
ยังแบบมั่วเลย สุดยอด
บ่เอาน้ำมันเอาแต่
อืม
เอาแต่ตอนมัน
อืม
สุดยอดนี่แล้ว
ใส่ผัก
คิด
ลาบเลย
มีหมักกินกับอีกเลย
เฮ้ย
กูบอกว่าไปหามากูจะกินน้ำนี่
นี่ก็จะเสียเนาะกิน
หอมคือบ่มากินกับนะ แซ่บเลยหอม
เดี๋ยวอ่านล่าง
เว้ยก็กัดเลยที่ล่ะขี้คร้านล่าง
อืม
แค่หอม
อืม
มันก็ตุยอะไรตะกี้
มั่วเนาะ
นัวบักกอก
โอ้เสียงสด <laughs> โอ้คักแท้
มันเอื้อนตามกินอีกเลย
โอเค